สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 25 กรกฎาคม 2564 ผมมีไอเดียครับ อยากจะมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆ นั่นก็คือการซื้ออาหารทำกินเอง ช่วงนี้เป็นช่วงของโควิด และผมคิดว่าน่าจะต้องอีกสักพักเลยในการที่จะ ทำให้ปัญหาทุกอย่างเนี่ยกลับมาสู่สภาวะปกติ ผมคิดว่า จะลองทดลองดูครับว่า ที่เราซื้ออาหารเนี่ยจากตลาดแล้วมาทำกินเองทำกินไปที่ทำงาน ตอนเย็นกลับบ้านมาแล้วก็มาทำกินเนี่ย เราจะหมด งบกี่บาทนะฮะเราจะสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายเรื่องของ การกิน นะฮะ มากน้อยแค่ไหนนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผมแล้วผมจะมา ทำให้ดูว่าแต่ละมื้อเนี่ย มีค่าใช้จ่ายมีอะไรกี่บาทถ้าเราทำกินเองแล้วเราสามารถจะประหยัดได้แค่ไหนนะครับ ไปดูกันครับ เอาละครับ เราได้วัตถุดิบของเราแล้วนะฮะผมซื้อ ผักเยอะเลย จดไว้หมดเลยทุกบาทนะครับ ว่าแต่ผักแต่ละอย่าง ผมที่จำได้ก็คือเมื่อสักครู่ประมาณ221 222 บาท แล้วก็มีไข่เป็ด 1แผง แล้วก็ไข่ไก่ครึ่งแผงนะครับ เดี๋ยวเราจะจัดระเบียบในตู้เย็น แล้วก็ทยอยทำในแต่ละวันนะครับ โอเค ผมจะไปซื้อเนื้อสัตว์ที่แมคโครนะครับ เพราะว่า แมคโครเนื้อสัตว์เนี่ยค่อนข้างสด แล้วก็ค่อนข้างที่จะ ราคาก็ใกล้เคียงกับตลาดครับ ก็เลยไปเลือกซื้อที่แมคโครดีกว่า เดี๋ยวไปแมคโครกันครับ ถึงแมคโครแล้วครับ ไป เดี๋ยวเรา ซื้อเนื้อสัตว์ที่แมคโครกัน ลุย เต็มถุงไปด้วยฮะ ไปฮะ ไปดู หมูสับขาดไม่ได้เลย คอหมูสไลด์ เยอะแยะมากมายเลย
นี่แหละครับ หลังจากซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะนำ มาเนื้อสัตว์มาแพ็คก่อนนะครับ อย่านำไปแช่ตู้เย็นนะครับ ผมเคยทำทีนึงแล้ว พอเวลาเนื้อสัตว์แข็งเนี่ยก็จะแพ็คเก็บยาก แล้วก็หั่นผักนะครับ สิ่งต่างๆที่เราซื้อไว้ มีเทคนิคต่างๆ เช่นกะเพรานะครับ ผมก็จะนำมาลวกเพื่อเก็บไว้วัตถุดิบได้นาน สิ่งพวกนี้ก็สามารถที่จะดูใน YouTube ได้นะครับ อันไหนที่เราไม่ค่อยเข้าใจ ไข่ต่างๆ ซื้อมาก็ ผมจะมีต้มบางส่วน แล้วก็เอาไว้แช่ตู้เย็นทำเป็นไข่ดิบ เอาเวลาทอดไข่เจียวไข่ดาวนะครับ นี่เวลาเรา นี่นะครับตู้เย็น ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็จะจัดไว้นะครับ ช็อตนี้สำคัญนะฮะ ด้านล่างผมจะเก็บน้ำเปล่านะครับ ผักต่างๆเนี่ยผมจะแพ็คเอาไว้ ช่องใครช่องมันนะครับ2 portion ก็คือจะเป็นแถวเดียวกันเพื่อได้ความจำง่าย อัน2นะครับก็จะมีพวกผักต่างๆที่สามารถเก็บไว้ได้นาน แล้วก็จะมีพริกกระเทียมด้านบน แล้วก็ช่อง ตรงรองช่องฟรีซก็จะเป็นข้าวนะฮะ แล้วก็ด้านบนสุดเนี่ยก็จะเป็นของที่เป็นเนื้อสัตว์ต่างๆ เรียงไว้เป็นของใครของมันนะครับ หมูสับ หมูชิ้น เนื้อสับ ไก่สับ ไก่ชิ้นนะฮะ แล้วก็โซนนี้ก็จะเป็นไข่ไก่ ซึ่ง อาหารโดยทั่วไปเราก็จะทานไข่ไก่ไข่เป็ดกันอยู่แล้วนะฮะ มีไข่ต้มด้วย นี่ก็สามารถที่จะ adapt ได้นะครับว่าเราชอบแบบไหน แต่ผมคิดว่าต้องอยู่ในหลักการที่ไม่ให้ตู้เย็นแน่นจนเกินไปนะครับ เพราะไม่ฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะของต่างๆอาจจะไม่ได้นำมาใช้อาจจะเสียหายก่อนที่เราจะได้นำมาทำเป็นอาหารนะครับ ครับ หลังจาก เรียงข้าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เราก็จะนำไปใส่ในตู้เย็นของเราได้เลย ไป โอเค แค่นี้นี่แหละครับ หลังจากที่ผมจัดเตรียมเครื่องเรียบร้อยแล้ว ผมก็จะมาวางแผนเมนูนะครับ ก็จะเป็นรายสัปดาห์ ก็ผมทาน2มื้อก็คือมีมื้อกลางวันกับมื้อเย็น มื้อเช้าก็จะเป็นการทำมาก็จะมีช่วงเช้า หมูสับพริกหยวก นะครับ เช้าเย็นกะเพราหมูสับอะไรเงี้ยก็เป็นอาหารพื้นฐานที่เราทานทั่วไปนะครับ แต่ที่จดไว้อย่างนี้เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาคิดนะฮะ บางมื้อเนี่ยผมก็มีหลุดอย่างเช่นเนี่ยพฤหัส29 เย็นมีดอกกระหล่ำหมูสับ จริงๆผมก็ไม่ได้ทานก็เลย กิน KFC ไปนะครับ มันก็จะมีบางมื้อครับที่เราแบบ อยากทานอาหารนอกบ้านบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็เป็นปกติไปนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็เราก็จะพยายามแบบเหมือนเลิกงานปุ๊บก็กลับมาที่บ้าน เพราะว่าช่วงนี้ก็โรคอันตรายด้วยนะฮะ แล้วก็พยายามเซฟแล้วก็พยายามทำโปรเจกต์นี้ให้สำเร็จ ก็โดยสรุปแล้วนะครับ คือถือว่าทำได้ดีขึ้นกว่าครั้งก่อนนะครับ ไม่ต้องไปแข่งกับใครนะครับ แข่งกับตัวเอง ผมเองก็ฝึกทำนี่ก็เป็นครั้งที่5แล้วนะฮะ ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างก็เลยอยากจะมาแบ่งปันไอเดียให้กับเพื่อนๆครับ เผื่อเพื่อนๆสนใจ เอาไอเดียนี้ไปต่อยอดนะฮะ แล้วก็พัฒนาผมคิดว่าน่าจะมีประโยชน์กว่าที่ผมรู้คนเดียว แล้วก็ลองผิดลองถูกอะไรมาคนเดียวครับ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศแต่ละวันนะฮะ แล้วก็จะห่อข้าวไปทานนะฮะ ตอนเย็นแล้วก็กลับมาทำที่บ้าน สบายๆครับแบบนี้
นี่นะครับก็คือ เป็นรายการที่ ผมจดไว้เวลาผมไปจ่ายตลาดเพื่อซื้ออาหารมาทำกินเองนะครับ ทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมด 5 ครั้งด้วยกัน ครั้งที่ 1 ก็จะซื้อผมก็จะจดไว้แล้วก็ ผมก็จะเก็บข้อมูลไว้ว่า เนื้อสัตว์เนี่ย และผักเนี่ยแบ่งได้ กี่ถุงนะครับ แล้วก็คำนวณตกถุงต้นทุนเท่าไหร่นะครับ มีครั้งที่2 ครั้งที่ 3 ปีกไก่อย่างเงี้ยซื้อมา 24 บาท แบ่ง 3 ตกถุงละ 8 บาท เนื้อวัว 93 แบ่ง 3 ตกถุงละ 31 อันนี้ต่อมื้อนะครับที่เรา ทำทานเป็น portion จนสรุป ครั้งสุดท้ายก็คือเป็นครั้งที่ 5 ครั้งที่ 5 นะครับ ผมก็ซื้อมาแล้วก็ ถ้าเป็นเนื้อสัตว์เนี่ยที่ผมซื้อก็รวมกันแล้วเนี่ย จะได้ 467 บาทนะครับ แบ่ง 25 ถุงเท่ากับอยู่ได้ 12.5 วัน ก็ เป็นพวกผักต่างๆ ผมซื้อมาก็รวมแล้วราคา 212 บาทนะครับ แบ่งได้ 27 ถุงก็อยู่ได้ 12.5 วันเหมือนกันนะครับ ที่เฉลี่ย รวมแล้วเนื้อสัตว์กับผักอะที่ครั้งล่าสุดที่ผมซื้อก็คือ อยู่ที่ ราคา 679 บาทนะครับ อันนี้ก็เป็นไอเดียนะครับ แต่ว่าคีย์ที่ผมอยากจะบอกก็คือ กว่าที่ เราจะสร้างวินัยหรือจะทำแบบนี้ได้เนี่ย ผมก็ยังต้องฝึกฝนตัวเองเลยแบบ ไม่ได้ว่าครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 ทำแล้วก็สามารถเปลี่ยนนิสัยตัวเองได้ เนี่ย พอครั้งที่ 5 เนี่ยผมก็เริ่ม มีวินัยมากขึ้นทำอาหารทานเอง บางครั้งก็ อยากจะซื้อมั่งมันก็มีอารมณ์ขี้เกียจนะครับ แต่ว่าเราก็อยากจะลองทดลองดูว่า เอ้ย ถ้าเราทำเองเนี่ยเราจะประหยัดค่าใช้จ่ายได้เท่าไหร่ ซึ่งผมจำได้ว่าครั้งที่ผมไปตลาดเนี่ย ผมก็ซื้อ น่าจะวันที่ 24 กรกฎาคมนะครับ จนปัจจุบันที่ผมถ่ายคลิปวันนี้เป็นวันที่ 12 สิงหาคมแล้วนะครับ ก็ ถ้านับวันเนี่ยก็ปาไป 18 วัน 18 วันรวมกับที่ผมกลับกรุงเทพ2วันก็เท่ากับ 16 วันพอดี ผมก็เลยจะอัดคลิปมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆครับว่า คือถ้าเราซื้ออาหารทำเอง ก็จะประหยัดค่าใช้จ่ายได้เยอะ แล้วก็ รวมไปถึงอาหารก็ถูกปากเราด้วย แล้วก็มีประโยชน์ที่เราสามารถที่จะช่วงนี้เป็นช่วงล็อกดาวน์ด้วย แล้วก็จะ save ตัวเราด้วยนะครับ ลองดูครับไอเดียนี้ผมคิดว่า work มากๆเลยนะครับ ผมก็จะ ทำต่อไปนะฮะเพื่อให้เป็นนิสัยที่ดีในเรื่องของประหยัดค่าใช้จ่าย แล้วก็ เราก็จะได้ save ตัวเราด้วยในช่วงของโรคระบาดที่ค่อนข้างที่จะน่ากลัวในช่วงนี้ครับ
ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับด้านล่าง ผมจะตอบทุกข้อสงสัยนะฮะ แล้วก็ถ้าคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ